สวัสดีครับคุณก้อยครับคุณอาเธอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการรอบบ้านผ่านเมืองนะครับวันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษที่เราจะได้พูดคุยกันถึงบรรยากาศของการท่องเที่ยวนะฮะหรือบรรยากาศของการใช้สถานที่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะฮะเราทราบว่าทางฝั่งชายแดนภาคใต้นะครับฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าที่น่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะโครงการของรัฐบาลนะครับก็เรียกว่ามีนโยบายนะครับที่สำคัญสำคัญที่อยากจะยกระดับพื้นที่นะครับให้ชายฝั่งนะครับของขวานไทยว่างั้นเถอะนะฮะที่เราได้ยินได้ฟังกันมานานนะครับซึ่งตรงนี้รายละเอียดนะฮะน่าสนใจมากนะผมขึ้นหัวข้อว่าเป็น ชายฝั่งริเวร่าไทยแลนด์ริเวร่านะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับนโยบายการพัฒนาประเทศมีผลกับภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ยังไงนะครับผมอยู่กับคุณก้อยนะครับคุณนวรัตน์สัมพันธ์ศรีนะครับแล้วก็คุณอาเธอร์นะครับก็คุณ อาเธอร์คุณอาทรยงรัตนกิจนะครับก็เป็นผู้บริหารของบริษัท วี อาร์ Global Property นะครับซึ่งเวลานี้ บริษัท วี อาร์ Global Property ก็พยายามที่จะให้พวกเราเนี่ยนะครับได้โอกาสดีๆนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนนะครับที่ ต้องการที่จะได้พื้นที่หรือว่าได้ได้ อาคารหรือว่าได้ทรัพย์ที่จะเป็นประโยชน์กับเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็วันนี้เราคงจะต้องมาเจาะลึกกันว่า เรื่องของ Thailand Riviera เนี่ยนะครับคืออะไรนะครับคุณคุณก้อยครับ ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปถึงพื้นที่ Thailand Riviera เมื่อกี้ที่คุณพอนะคะได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ คือเวลาเราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าพูดถึงเศรษฐกิจที่จะเติบโต จี ดี พี ที่จะโตกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะต้องมีเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ คุณพอเข้าไป เกี่ยวข้องเสมอเลยสำหรับตัวเลขนะคะ ทีนี้ทางรัฐบาลเองหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านของอสังหาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็จะต้องมองว่าแล้วแนวคิดหรือนโยบายของรัฐหรือของส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันส่งเสริมสำหรับที่จะทำให้ภาคอสังหาริมทรัพย์เติบโตยังไง ยกตัวอย่างอย่างรัฐบาลนะคะ คือเขาก็จะต้องไม่เพิ่มหรือก็ลดนโยบายนะคะ เช่นว่าข้อที่หนึ่งก่อนเลย ถ้าส่วนลดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะนึกถึงของค่าธรรมเนียมการโอนต่างๆเนี่ยเพื่อสนับสนุนให้การทำธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ คือมันลดค่าใช้จ่าย แต่ส่วนหนึ่งคือ ปฏิเสธไม่ได้เลยคือรัฐบาลต้องมีหน้าที่ในการทำ infrastructure หรือการพัฒนาเช่นคมนาคม คุณพอคุณพลพอคุณพอพอจะสังเกตไหมคะว่าเมืองไหนเจริญเติบโตเนี่ยแปลว่าการคมนาคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางอากาศหรือทางน้ำอะค่ะคือเจริญเติบโตมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องมีส่วนในการบริหารจัดการเพื่อให้ demand supply ในตลาดอะค่ะมันมันมีความสอดคล้องกันไปจนถึงแบบเรื่องของราคาในที่สุด ทีนี้มาเรื่องของ Thailand Riviera ค่ะ คือ มันเป็นก็ต้องเรียกว่าเป็นทะเลฝั่งตะวันออกนะคะ หรือว่าอ่าวไทย ฝั่งนี้มันมีความสำคัญตรงที่ว่ามีทรัพยากรเยอะ แล้วก็คืออย่างที่คุณพอเกริ่นไปข้างต้นเนี่ย มันเป็นด้ามขวานที่ยาว เพราะฉะนั้นชายหาดมันจะเป็นลักษณะยาว มันจะมีแบบ Virgin Beach เกิดขึ้นอีกหลายๆจุดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งความสวยของมันก่อนที่เข้ามาในรายการที่ก้อยเกริ่นกับคุณพลคุณพอไปอะค่ะ คือด้านขวามือเนี่ยมันเป็นอารมณ์ประมาณภูเขานะคะ เป็นเทือกเขาตะนาวศรีตั้งแต่เพชรบุรีไปจนถึงประจวบ แล้วหลังจากนั้นด้านซ้ายมือค่ะ ถ้าถนนเพชรเกษมซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นอ่าวไทย เป็นทะเล เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก้อยก็เลยอยากจะมาชวนคุย ส่วนของ วี อาร์ Global Property เองค่ะ ก้อยมีคุณอาร์เธอร์ที่เป็น partner เนี่ยเชี่ยวชาญแล้วก็เก่ง อย่างที่บอกว่าการทำอสังหาริมทรัพย์ agent เองตัวแทนเองเนี่ยต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของแผนที่ภูมิศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก้อยก็เลยเชิญคุณอาร์เธอร์มา แล้วก็เมื่อวานเราได้มีโอกาสเข้าไปฟังสัมมนานะคะ ก็ต้องต้องต้องกราบขอบคุณท่านอลงกรณ์พลบุตรนะคะ ที่ท่านส่งลิงก์มาให้แล้วพวกเราก็ได้เข้าไปฟังแนวคิดนโยบาย มีทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ เข้ามาคุยเรื่องของ Thailand Riviera ทีนี้เดี๋ยวก้อยก็จะแบบอยากให้คุณอาร์เธอร์ค่ะ คือได้เจาะลึกไปว่า Thailand Riviera เนี่ยมันเป็นยังไง แต่โดยภาพรวมเนี่ยมันจะต้องทำให้ภาคเศรษฐกิจดีอยู่แล้วค่ะคุณพอค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่าสนใจค่อนข้างมากนะครับ ชายฝั่งของประเทศไทยเรานะฮะสวยงามแล้วก็น่าสนใจสำหรับชาวต่างชาติมากๆนะครับอย่างที่คุณก้อยได้กล่าวไปนะครับก็มาที่คุณอาเธอร์นะครับเรื่องของ
ครับ
การที่จะ สนองนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ได้ประโยชน์กับฝ่ายที่เรียกว่าอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับคุณอาทรคิดว่ามีตรงไหนที่น่าจะสื่อสารกับพวกเราหรือพี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องนี้นะครับครับ
ครับ ครับผมก็อยากจะขอเสริมจากคุณก้อยเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งเรื่องของเอ่อโครงการ Thailand Riviera นะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้ มีมานานแล้วนะครับ ได้ได้มีการพูดถึงมาประมาณสักเกือบๆจะห้าปีแล้วนะครับ หลังจากที่ทางภาครัฐเนี่ยมีโครงการที่จะสนับสนุน Eastern Seaboard นะครับ ก็คือจะเป็นการโครงการพัฒนานะครับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ทางด้านฝั่งตะวันออกก็คือตั้งแต่ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับ ก็จะมีหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีตามมาก็คือเรื่องของการพัฒนาชายฝั่งภาคตะวันตกนะครับ ก็คือทางด้าน จังหวัดเพชรบุรีประจวบชุมพรระนองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มจังหวัดหลักที่ ที่มันมีศักยภาพนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของ Green Green Business นะครับแล้วก็เรื่องของการ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ wellness การพักผ่อนนะครับเป็นเป็น wellness leisure เป็น wellness เป็น retreat อะไรพวกนี้ครับนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับอยากจะอยากจะ กล่าวนะครับเราอยากจะ เล่าเล่านิดหนึ่งครับว่าจริงๆไอ้ตรง Thailand Riviera เนี่ยนะครับในโซนจังหวัดโดยเฉพาะเพชรบุรีประจวบเนี่ยนะครับ งานเข้าของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่อยู่แบบ long stay เขาตั้งแต่ หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับจนถึงหกเดือน ครับในแต่ละปีนะครับมีมาสักระยะหนึ่งแล้วสักระยะหนึ่งนี่นานแค่ไหนครับคือตั้งแต่หลังจากสึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยชายฝั่งอันดามันนะครับได้รับความเสียหายเยอะมากนะแล้วก็ชาวต่างชาติเองที่เขาก็ยังยังแบบเออฉันก็ยังอยากอยู่เมืองไทยนะเขาก็พยายามมองหาเขาก็เลยไปเจอฝั่งตะวันออกของของประเทศไทยนะครับในโซนอ่าวไทยก็คือเพชรบุรีประจวบชุมพรนะครับ ทีนี้ในในในโซนเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่อยู่ long stay ไม่ใช่แค่ long stay ในระดับที่เป็นอยู่ธรรมดานะครับแต่เป็น long stay ในลักษณะของค่อนข้าง ใช้จ่ายสูงนะครับเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายสูงนะครับ คำว่า Thailand Riviera เนี่ยนะครับเเราก็จะเอามาจากชื่อชายหาด Riviera ในประเทศฝรั่งเศสซึ่งเราจะรู้กันว่าหาด Riviera เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะแนว Luxury นะครับก็คือเพราะฉะนั้นคนที่จะไปท่องเที่ยวที่ Riviera ได้เนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนที่มีรายได้สูงพอสมควรนะครับ เอ่อก็เลยกลับมาดูว่าแล้วแล้วในโซนเนี้ยที่เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะเอามาพัฒนาสานต่อได้อย่างไรนะครับแล้วก็มีการเก็บสถิติขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูว่าอันนี้เป็นสถิติของกรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในกลุ่มใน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 เชิงเนี้ยในในเชิงการท่องเที่ยวเชิง wellness เนี่ยนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของที่ผ่านมาในช่วงโควิดก็คือตั้งแต่ปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับที่เราเจอเรื่องโควิดเนี่ย การท่องเที่ยว ในกลุ่มนี้ดูยอดรวมด้านล่างสุดนะครับ สามพัน ล้าน นะครับไม่น้อยนะครับปีเดียวเกิดขึ้น สามพัน ล้าน โดยเฉพาะเป็นในเรื่องของการเป็น alternate alternative hospital quality หรือ เอ เอช คิว นะครับ มาแล้วก็มาเที่ยวด้วยนะครับอยู่เกินสอง อยู่ให้ครบสองอาทิตย์นะครับแล้วก็ออกไปเที่ยวนะครับ ห้าประเทศเป็นเอเชียทั้งนั้นเลยนะครับอันดับหนึ่งนี่กัมพูชาไม่น่าเชื่อนะครับเศรษฐีกัมพูชาชอบมาเที่ยวเมืองไทยมากนะครับแล้วอยู่กันนานๆอยู่กันเป็นเดือนแล้วใช้จ่ายสูงนะครับ ตรงกลุ่มนี้นะครับ สร้างรายได้ถึงแตะแตะ สามพัน ล้านนะครับ สองพันเก้าร้อย กว่าล้านนะครับในอีกอีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นอยู่เพื่อมาเชิงกีฬานะครับก็คือมาเข้าเป็นกอล์ฟ quarantine คือมาอยู่ในสนามกอล์ฟง่ายๆกินนอนอยู่ในรีสอร์ทที่สนามกอล์ฟนะครับ ก็อีกสามสิบกว่าล้านนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้นี่แค่ปีเดียวนะครับจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นหลักพันล้านนะครับกระจายอยู่ทั่วทั่วประเทศนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของที่เป็นเรื่องเชิงสุขภาพจริงๆก็คือเรื่องของ medical tourism กับ wellness tourism นะครับ medical tourism นี่ก็คือมาเพื่อเอ่อรักษาตัวนะครับในขณะที่รักษาตัวแล้วเนี่ยระหว่างที่มีการนัดหมายมีการตรวจสุขภาพมีการรอคิวที่จะเข้ารับการรักษาต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลเลยอันนี้คือเหมือนมีโรงพยาบาลเป็นโรงแรมนะครับ ก็แล้วก็แถมที่ที่สำคัญนะครับผู้ป่วยหนึ่งคนสามารถมีผู้ติดตามได้อีกสามคนก็คือมากันทั้งครอบครัวอะไรว่าง่ายๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการ ท่องเที่ยวอย่างที่บอกนะครับมีการท่องเที่ยวระหว่างการรักษาตัวนะครับอาจจะรอผ่าตัดนะครับหรืออาจจะรอการตรวจโรคอาจจะรอรักษาเพื่อให้หายสนิทอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกิดขึ้น มูลค่านะครับ อันนี้นะครับรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้าน นะครับ แล้วก็มีเกิดการจ้างงานอีกเกือบหมื่นเกือบหมื่นคนนะครับจากคนแค่ สามสิบสามจุดหก ล้านคนนะครับนะครับในปีที่แล้วนะครับที่มาท่องเที่ยวในกลุ่มนี้นะครับ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ แล้วก็ในนี้ทีนี้มาในส่วนของ wellness wellness ก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกแบบหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นการรักษาตัวกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมาเพื่อ เพื่อเพื่ออะไรสุขภาพสุขภาพทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ นะครับจิตใจด้วยไม่ใช่แค่สุขภาพอย่างเดียวอาจจะมาทำสปานะครับมาท่องเที่ยวมีคอร์สเรื่องของการอ่าอ่าเรื่องของการ ทำสปาเรื่องของการ ศึกษาศาสนาพุทธเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อทางศาสนาอะไรพวกนี้นะครับก็จะรวมๆอยู่ในกลุ่มนี้นะครับปรากฏว่า wellness เนี่ย มูลค่านะครับถึง สี่แสนล้านนะครับเกือบเกือบ สี่แสนหนึ่งพัน ล้านเอ่อ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านนะครับ และนักท่องเที่ยวตรงนี้นะครับสร้างรายได้สร้างงานให้กับประเทศไทยเนี่ย ห้าแสน กว่าคน นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยนะ เป็นเทรนด์ที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าไม่เจอโควิดในปีที่ผ่านมานะครับเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าจากการคาดการณ์เนี่ยก็ต้องน่าจะมากกว่า ห้าแสน ล้านบาทนะครับมากกว่า ห้าแสน ล้านบาท ในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เลย เลยเกิดตอนนี้มีมีการพัฒนานะครับมีการปรับรูปแบบธุรกิจจากโรงแรมจากโรงพยาบาลนะครับ เริ่มที่จะเอาทั้งสองเรื่องเนี่ยเข้ามาผนวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นในภาคอสังหาเราเองเนี่ยนะครับ location หรือทำเลที่มีศักยภาพนะครับก็คือโซน Thailand Riviera เนี่ยแหละครับก็คือชุมพรเพชรบุรีนะครับประจวบชุมพรระนองแล้วก็มีแถมเรื่องของพังงาสุราษฎร์ธานีเข้าไปด้วยนะครับแต่เน้นๆตรงนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่เพชรบุรีประจวบชุมพรแล้วก็ระนองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาคอสังหาใน ในเรื่องของการท่องเที่ยว เชิง wellness เนี่ยนะครับเชิงสุขภาพเนี่ยนะครับยังไปได้อีกไกลแล้วก็ แน่นอนครับ ความต้องการสูงนะครับ ก็อยู่ที่ใครจะมองเรื่อง location แล้วก็เรื่องรูปแบบการทำธุรกิจนะครับว่า เราจะทำธุรกิจเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่คือในในในผมยกตัวเลขมาให้เห็นเพื่อให้เห็นเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อรองรับธุรกิจ เรื่องของ wellness เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นะครับ
ครับคุณอาเธอร์ครับฟังคุณอาเธอร์เพลินเลยนะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยรายละเอียดของ การ คล้องจองกับ ระบบ wellness ของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในแง่ของการมาพักในระยะยาวหรือว่ามาท่องเที่ยวนะครับใน ช่วงของวันหยุดระยะยาวของชาวต่างชาติด้วยเนี่ยนะฮะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้เป็นรายได้เข้ามาในประเทศไทยเราค่อนข้างสูงนะครับทีนี้กลับมาที่คุณก้อยนะครับที่ อยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์นะครับผลบวกนะครับเชิงบวกเนี่ยที่จะได้กับ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซึ่งแน่นอนครับภาวะวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาหรือว่าภาวะเศรษฐกิจนะฮะทำให้ ดูเหมือนว่าในภาคอสังหาจะมีตัวเลขที่ลดลงหรือว่าภาวะซบเซาแต่ว่าถ้ามองในภาพรวมตามนโยบายของรัฐบาลที่วางแผนเอาไว้เนี่ยผมเชื่อว่าในภาคอสังหาริมทรัพย์ก็น่าจะได้ได้ประโยชน์นะครับในเรื่องนี้คุณก้อยคิดว่ายังไงบ้างครับ ครับ
คือวันนี้เนี่ยเราไปเดี่ยวๆไม่ได้หมายถึงว่า ก้อยเองเนี่ยกับคุณอาเธอร์เองเนี่ยเราก็โต คือเราเข้ามาในอสังหาริมทรัพย์เพราะเราเราเป็นตัวแทนเป็น agent ใช่ไหมคะคือเราไม่ควรที่จะต้องมานั่งคุยว่าเอ๊ะการท่องเที่ยวจะไปยังไงนโยบายจะไปยังไงอะไรพวกนี้ค่ะภาคอสังหาริมทรัพย์ก็เหมือนกันมันจะไปเดี่ยวๆไม่ได้มันจะมองแค่ ตึกอาคารมองแค่ที่ดินไม่ได้แต่มันต้องมองอย่าแบบบูรณาการตามที่คุณอาเธอร์ได้นำเสนอข้อมูลนะคะว่ามันควรจะต้องเอาเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเรื่องของภูมิศาสตร์อากาศต่างๆที่เราจะต้องแบบพูดคุยว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไป เอาอย่างนี้คือ character ของคนที่มาท่องเที่ยวอย่างในเมืองพัทยาในเมืองภูเก็ตในเมืองสมุยในเมืองกระบี่ก็เป็นคน character กันนะคะคุณพอคือคนที่ ก็คิดว่าโครงการนี้หรือว่าแนวคิดนี้ค่ะถ้ากระดุมเม็ดแรกเนี่ยเรากำหนด target group แบบที่คุณ อาเธอร์พูดเมื่อกี้เนี่ยจะค่อนข้างเน้นไปในคุณภาพของนักท่องเที่ยวนะคะจะบอกว่าเป็น Luxury Zone ดีกว่าเป็น Luxury Area หรือว่าพอมันคุณภาพของนักท่องเที่ยวอะค่ะพอเราพอถูกกำหนดด้วยค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องมา spend ในเมืองไทยเนี่ยมันทำให้เรากำหนด location ง่ายเพราะว่าเราจะได้จัดการได้ถูกต้องมันไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าเป็นทุกประเภทเลยแล้วก็ยังไปส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนี่คือแบบมันก็ต้องมองแบบองค์รวมทีนี้ถ้าเกิดพอเรากำหนดคุณภาพนักท่องเที่ยวได้ถูกต้องเนี่ย property มันแน่นอนเลยต้องเป็น luxury แปลว่าราคาที่ดินเอ่อ property ต่างๆที่จะเอามาก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยค่ะคือมันก็ต้องไป match กับกลุ่มลูกค้านักท่องเที่ยวเมื่อกี้ที่คุณอาเธอร์บอกไปว่าจะมีทั้งเศรษฐส่วนใหญ่เศรษฐีใช่ไหมคะแล้วก็อาจยังมีกลุ่มสแกนดิเนเวียต่างๆเนี่ยคือชอบ property แบบไหนการออกแบบการดีไซน์เมืองมันก็จะทำให้ผังเมืองสวยไปด้วยมันก็จะทำให้การออกแบบมันสวยไปด้วยเข้ากับชุมชนเดิมด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องมองภาพรวมทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะนี่ยังไม่พูดถึงภาคการเกษตรเพราะว่าอย่างท่านอลงกรณ์อยู่ในภาคการเกษตรก็พูดถึงภาคการเกษตรที่เป็นแบบออร์แกนิกเป็นแบบอาหารแบบสมุนไพรไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพอมันมันสนุกมากสำหรับเอ่อ Thailand Riviera อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ
ก็ ว่า มันจะกระทบยังไงแน่นอนต้องเป็นผลบวกค่ะแต่ว่าอันนี้แหละค่ะสิ่งที่มันจะต้อง impact มากกว่านั้นคืออย่างที่บอกอะเราหลายๆภาคส่วนอะต้องเข้ามาช่วยกันเข้ามาช่วยกันระดมแนวคิดแล้วก็ผลักดันให้ภาครัฐเกิดออกมาเป็นนโยบายที่ทำได้จริงแล้วก็ไปจนถึงกฎหมายบางตัวค่ะเพราะว่าอย่างเช่นผังเมืองอะไรต่างๆเนี่ยที่จะต้องเอื้อต่อการนักลงทุนที่จะต้องมาลงทุนด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี infrastructure ประเภทไฟฟ้าประปา ในท้องถิ่นอะไรเงี้ยค่ะที่ต้องส่งเสริมด้วยค่ะคุณพรค่ะ
ใช่ครับรวมไปถึงเรื่องของชุมชนด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ ก็ น่าสนใจครับ ที่คุณก้อยพยายามที่จะบอกภาพรวมของประเทศไทยเราจริงๆถือว่าเป็นครัวของโลกนะฮะเป็นจุดศูนย์กลางของโลกก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์ว่าง่ายๆนะครับต่างชาตินี้ต้องการที่จะเข้ามานะครับก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินเรื่องของการโปรโมทเรื่องของ Thailand Elite นะครับหรือว่าบัตร อะไรนะฮะบัตรเพชรผลิตที่จะ ขายให้กับชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้เป็นจุดจูงใจนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของยุทธศาสตร์ของชาตินะครับที่ผมเห็นภาพรวมในการพัฒนานะที่จะทำยังไงให้เติบโตขึ้นไปเข้าใจว่าคุณอาทรคงจะมีข้อมูลตรงนี้ที่จะคุยให้กับท่านผู้ชมนะครับครับคุณอาทรครับ
ครับก็อย่างถ้าเกิดว่าเรามองในภาพรวมนะครับยุทธศาสตร์เรื่องของ Thailand Riviera เนี่ยนะครับก็จะชูชูเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเชิงอะไรเชิงอนุรักษ์เชิงอนิเวศนะครับเป็นหลักแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อส่งเสริมธุรกิจเรื่องของเอ่อ Green Business ด้วยนะครับเป็น Green Business หลักๆเลยและที่สำคัญนะครับยุทธศาสตร์เรื่องของ Thailand Riviera เนี่ยนะครับก็จะเชื่อมโยงไปยังจุดอื่นๆของประเทศไทยนะครับอย่างสไลด์ที่เห็นเนี่ยนะครับก็อันนี้ต้องขอบคุณคุณคุณกรดโรจนเสถียรนะครับ ที่เป็นหนึ่งใน ผู้บอร์ดของหอการค้านะครับแล้วก็ได้นำเสนอ แผนนี้นะครับในในยุทธศาสตร์ของ Thailand Riviera นะครับ อันนี้ก็คือจะมีจะโยงเชื่อมโยงไปทั่วทุกทั่วทุกภาคของประเทศนะครับทั้งในเรื่องของกรุงเทพปริมณฑลนะครับในภาคตะวันออกที่เป็นโซนอุตสาหกรรมเราก็จะเชื่อมโยงไปนะครับกลุ่มวิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงทางภาคอีสานนะครับอารยธรรมล้านนาตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของอันดามันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเราค่อยๆดูนะครับเริ่มจากจุดเล็กๆทีละโซนทีละโซนเนี่ยนะครับแล้วก็ขยายเพื่อหาทางเชื่อมโยงนะครับหาความเหมือนนะครับว่าตรงไหนมีอะไรที่เหมือนกันนะครับแล้วก็หาความแตกต่างเพื่อจะทำมานำมาทำเป็นคอนเทนต์เป็นเรื่อง storytelling นะครับที่จะเชื่อมโยงซึ่งกันและกันให้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ของ โครงการ Thailand Riviera ที่จะเชื่อมไปกับส่วนต่างๆของประเทศไทยซึ่ง Thailand Riviera เนี่ยนะครับก็ได้ถูก กำหนดนะครับว่าให้เริ่มตั้งแต่ปีนี้เลย นะครับเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยแล้วก็ น่าจะภายในห้าปีน่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับมีความชัดเจนมากขึ้นอสังหาริมทรัพย์หลังจากนี้ไปในส่วนของ จังหวัดทางด้านภาคใต้อ่าวไทยฝั่งตะวันตกนะครับก็คือเพชรบุรีประจวบชุมพรแล้วก็ระนองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเติบโตมากขึ้นโดยเฉพาะ โครงการ รถไฟรางคู่นะครับจนถึงรถไฟรางคู่เอ่ยนะครับ โครงการ เสริมสร้างศักยภาพ ของสนามบินหัวหินนะครับให้รองรับได้มากขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเป็นจุดที่ทำให้อสังหาริมทรัพย์เนี่ย ฟื้นตัวแล้วก็มีการกระเตื้องขึ้นนะครับแล้วก็จะไต่จะไต่ตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การ พัฒนาที่ดินเพื่อการท่องเที่ยวนะครับแล้วไม่ไม่เพียงขนาดนั้นนะครับ แค่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวมันไม่พอนะครับมันจะต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยดูเรื่องชุมชนด้วยชุมชนเองก็ต้องมีการปรับตัวนะครับชุมชนเองก็ต้องกลับมามองตัวเองในเรื่องของการ สรรหาผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นะครับหรือแม้กระทั่งการเกษตรที่จะต้องหันมามองเรื่องของการเป็นเกษตรอินทรีย์มากขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะโยงเข้ามาสู่คำว่าการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับเป็น sustainable development นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับก็ ถ้า Thailand Riviera เกิดขึ้นได้นะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับในทุกๆการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพื่ออยู่อาศัย เพื่อการพาณิชย์ เพื่อการเกษตร เพื่อการอุตสาหกรรม เพื่อการท่องเที่ยว จะต้องเดินไปพร้อมๆกัน จะมองเพียงด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้นะครับ จะมาพัฒนาอสังหาเพื่ออยู่อาศัยอย่างเดียวต้องมองไปถึงชุมชนด้วย รอบตัวมีอะไรเป็นอะไรเขาทำอะไร แล้วชุมชนเอ่อเพื่อเพื่อการอยู่อาศัยเนี่ยจะเอื้อกับชุมชนอย่างไร ชุมชนจะมาเอื้อกับตรงนี้อย่างไรนะครับ ถ้าจะทำพัฒนาเพื่อการพาณิชย์ก็ต้องไปดูอีกแล้วครับว่าเฮ้ยพัฒนาเพื่อการพาณิชย์ตรงนี้ไปเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมไหมเกี่ยวข้องกับการเกษตรไหมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถ้า Thailand Riviera เนี่ยครับผมอยากให้ใครที่จะเข้ามา สู่การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในในโซนนี้นะครับ ให้เรามองในหลาย ๆ มิติ ให้ครบทุกมิติได้จะยิ่งดีมากเลยครับ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถใช้งบประมาณที่ลดลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ ใช้ใช้เงินที่เรามีนะครับใช้ต้นทุนที่เรามีได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้เจริญเติบโตแต่เพียงฝ่ายเดียว ชุมชนคนรอบข้างเพื่อนเราคนที่อยู่ข้างเราอำเภอติดกันตำบลติดกัน ก็เจริญเติบโตไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ที่อยากให้อยากเห็นแล้วก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นโดยนะโดยทางบริษัท วี อาร์ Global Property เองนะครับก็ ก็มีแผนในการที่จะลงไปพัฒนาในในในจังหวัดประจวบอยู่แล้วนะครับเราก็มีเตรียมที่ดินไว้แปลงหนึ่งนะครับในการที่เราจะเริ่มเป็นเหมือนกับเป็น Pilot Project นะครับในการสร้างชุมชน แล้วก็เชื่อมโยงกับวิถีชุมชนแล้วก็พัฒนาชุมชนไปในพร้อมๆกันนะครับ ในในจังหวัดประจวบเลย
ครับ
ซึ่งเป็นโซนที่ เรียกว่าเป็น prime area ของชาว อะไรนะเราเรียกว่าเป็นนอร์ดิกกลุ่มนอร์ดิกก็คือสวีเดนฟินแลนด์ก็คือยุโรปตอนเหนือเลยนะครับ เราเราเราตอนนี้เราเตรียมการอยู่นะครับอุบไว้ก่อน
ครับครับ ครับคุณอาทรนะครับ
อุบไม่
ฮะ
ต้องขายคุณพอต้องต้องขายคุณพอเป็นหลังแรกไงอุบไม่ได้
อ่าใช่เอาอุบไม่ได้
<laughs> ครับ
รับรองคนที่ไปอยู่ในใน
นั่นก็คือภาพรวมที่
ในโปรเจกต์เราเนี่ยจะจะมีความสุขนะครับ แล้วก็แข็งแรงทั้งกายและใจด้วยอ่า รับรองได้เลย
อ๋อครับน่าสนใจครับก็เป็นภาพรวมที่คุณ
ครับ
อาเธอร์ได้ บอกพวกเรานะครับบอกท่านผู้ชมนะครับว่าจริงๆแล้วนโยบายภาครัฐเนี่ยก็วางไว้ครอบคลุมนะครับในหลายๆมิตินะครับแต่โดยเฉพาะเรื่องของ Thailand Riviera นะครับสี่จังหวัดชายแดน ฝั่งอันดามันนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีนะฮะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและนองนะครับทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทยด้วยก็เป็นอะไรที่เรียกว่าจะเป็นประโยชน์กับคนไทยเราในภาพรวมนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการนี้อยากจะ ให้คุณก้อยและคุณอาเธอร์ได้ฝากข้อคิดถึงท่านผู้ชมนะครับว่าเราคนไทยเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์ยังไงกับเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของ ระบบทั้งหมดของประเทศไทยเราในเรื่องส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับคุณก้อยครับคุณอาเธอร์ครับ
ก็ถ้าเป็นตอนนี้เลยเนี่ยเข้ากับกับบรรยากาศเลยอะค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของโควิดทุกคนมีความตระหนกมาก ทุกคนก็ระมัดระวังตัวใช่ไหมคะ ทีนี้ก็
ครับ
ว่าต่อไปนี้ค่ะ เราต้องคิดถึงสิ่งแวดล้อมให้มากนะคะ คิดถึงไลฟ์สไตล์ของความเป็นอยู่ คิดถึงอาหาร คือเอาเรื่องของความยั่งยืนมาเป็น keyword หลักเลยว่าเราจะทำยังไงอยู่ตรงไหน แล้วมันมีความสุขแบบที่คุณอาเธอร์พูดไปว่าทั้งกายและใจและปลอดภัย แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่คือต้องกับมนุษย์ด้วยต้องกับสัตว์ด้วยต้องกับพืชด้วยต้องกับทั้งหมดเลย เพราะว่าเราต้องนึกถึงความยั่งยืนเป็นเป็นเป็นตัวตั้งเลยอะค่ะ อันนี้คิดว่าสำหรับ Thailand Riviera เองเนี่ยมันจะเมื่อประสบความสำเร็จแล้วหรือเราค่อยๆทำแค่เราคิดเรายังตื่นเต้นใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราได้ลงมือทำค่อยๆทำพัฒนาจากชุมชนไปก่อนด้วยก็ได้ จากแบบจากฐานล่างขึ้นข้างบน จากข้างบนลงมาจากข้างล่าง นโยบายของรัฐก็สนับสนุนข้างบนและล่างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ เห็นภาพได้อย่างชัดเจนเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากว่าในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งตัวเล็กๆของภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแล้วก็ทำให้โครงการนี้ค่ะเป็นไปได้เร็วที่สุดเป็นรูปธรรมที่สุดค่ะ
ครับ ครับคุณอาเธอร์ครับครับ
ครับก็อยากจะฝากไว้นะครับในเรื่องของการ ดูทำเลนะครับดูทำเลในการที่เราจะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมาสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับอยากจะ ฝากถึงทุกท่านนะครับว่ามองบริบทรอบด้านด้วยนะครับว่า ในในในตำแหน่งนั้นใน location นั้นเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรเพื่อเอื้อนะครับแล้วก็สนับสนุนชุมชนรอบข้างแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะเราก็เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเราไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับเราทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างนะครับ แล้วก็มองไปถึงอนาคต ไกลๆนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราใน ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับว่าเออเราจะเราจะสร้างแนวทางวางแนวทางในการทำธุรกิจในการพัฒนา บ้านเมืองเรานะครับไปในทางไหนคิดอย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนสืบต่อไปนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะในโซนของ Thailand Riviera ซึ่ง มีศักยภาพมีเรียกว่ามันกำลังเติบโต อีกเยอะอีกเยอะมากนะครับอีกเยอะมากแล้วก็ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในเชิงของธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อการดูแลสุขภาพนะครับเพื่อการดูแลแบบองค์รวมนะครับเป็นเป็น location ที่มีความ น่าสนใจมากๆนะครับก็ลองดูนะครับว่าเราถ้าเกิดเรามีโอกาสนะครับได้ไป มีที่อยู่แถวนั้นนะครับได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวแถวนั้นเนี่ยเราจะช่วยกันคิดอย่างไรเพื่อทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นจริงได้ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับคุณนวรัตน์ สัมพันธ์ศรีคุณก้อยนะครับแล้วก็คุณอาทรยงรัตนกิจคุณอาเธอร์นะครับที่ให้เวลากับทางรายการรอบบ้านผ่านเมืองนะครับเราเข้าใจมากขึ้นว่าประเทศไทยเราจะก้าวไปยังไงนะครับในโอกาสต่อไปก็คงจะได้มาพูดคุยกันอีกนะครับวันนี้คงลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะครับขอบคุณมากครับคุณก้อยครับคุณอาเธอร์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ